แค่เรามีกันรักกันไว้ในใจไม่ต้องคอยนัดเจอกันให้วุ่นวายส่งไลน์มาคุยกันบ้านเธอบ้านฉันไป
ถึงแม้ว่ารอบที่แล้วนะคะ เราจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้เนี่ยหมอพายนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าการทำอาหารเนี่ยเป็นวิธีที่ช่วยประหยัดเงินมากที่สุดแล้วในช่วงกักตัวนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีเลย แล้ววันนี้เนี่ยหมออยากจะขอแก้ตัวหน่อยนะคะ เมนูที่เราจะทำก็คือเมนูเดิมค่ะ ไข่เจียว เย้ เพราะหมอคิดว่าเมนูเนี้ยมันง่ายที่สุดแล้ว นะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันก่อน มา ไฟ แล้วเราก็มาตอกไข่ค่ะ จะใช้กี่ฟองก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราหิวมากน้อยแค่ไหน หมอก็จะใช้สองฟองเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ตีไข่ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หมอจะต้องบอกก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเวลาเราจะทำอาหารเราจะต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ เราจะไม่ทำไปหาของไปเหมือนครั้งที่แล้ว เพราะว่ามันผิดพลาดได้ วันนี้เราเตรียมครบหมดแล้วค่ะ นี่ มา ปรุงรสดีกว่า
นี่ครับ ผมเอามาฝาก
เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราปรุงรสตามใจชอบเสร็จแล้ว เราก็ เทไข่ใส่ในกระทะได้เลยค่ะ รอบนี้สวยงาม สุกแล้ว เหลืองได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ใส่จานเลย เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทิม เห็นตอนเดินมาปะ คนเขาใส่หน้ากากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
แบบนี้เหรอคะหมอ
เฮ้ย แบบนี้แหละ ทำไมทุกคนมีเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> มีเด็กชายปริศนาเขาเอามาบริจาคให้โรงพยาบาลนะคะ ของคุณหมอก็มีนะคะ นี่มีเป็นกล่องของตัวเองเลยด้วย
เฮ้ย จริงอ่ะ เยอะแยะเลยอ่ะ
โทรศัพท์มือถือที่ใช้กันทุกวันก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์เข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นประจำนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเตชินนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องที่ผมติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
เออ ทิม มีถ้วยพลาสติกปะ รับนะ เลี้ยงข้าวสิ แต่ว่าต้องมานั่งกินด้วยกันตรงนี้ ดีลไหม
สิ่งดีงามในหัวใจ เกิดได้แค่ คุณไม่ไหวหวั่น จะอยู่ที่ไหนแค่เราช่วยกัน สร้างความดี ให้กันและกัน จะเป็นใครไม่สำคัญ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไม่มองผ่าน จะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยหวั่น เสียสละ นั่นแหละความหมาย คุณคือฮีโร่ของคนทั่วไป ใครเดือดร้อนไม่นิ่งนอนใจ เป็นฮีโร่ใครก็เป็นได้ แค่ลงมือทำด้วยหัวใจ โลกคงงดงาม มีความรักความเมตตา ให้คนรอบข้างทุกๆคน ไม่แบ่งชนชั้นยากดีมีจน สร้างความดี ในทุกๆวัน จะเป็นใครไม่สำคัญ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไม่มองผ่าน จะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยหวั่น เสียสละ นั่นแหละความหมาย คุณคือฮีโร่ของคนทั่วไป ใครเดือดร้อนไม่นิ่งนอนใจ เป็นฮีโร่ ใครก็เป็นได้ แค่ลงมือทำด้วยหัวใจ โลกคงงดงาม